กรมควบคุมโรคเตือนนะครับ ควันบุหรี่ไฟฟ้า พบสารก่อมะเร็ง เสี่ยงต่อโรคเหงือกอักเสบ โรคทางเดินหายใจ อันตรายทั้งผู้สูบและคนรอบข้างนะครับ โดยกรมควบคุมโรคครับ ได้ออกคำเตือนประชาชนเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าครับ หลังจากที่พบสารเคมีอันตรายหลายชนิด รวมทั้งสารก่อมะเร็งด้วยครับ และละอองไอจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ทั้งผู้สูบและคนรอบข้างครับ หากสูดดมควันเข้าไปอย่างต่อเนื่อง อาจป่วยเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบของทางเดินหายใจ และระบบประสาทได้ครับ ข้อมูลจากรายงานวิจัยของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ได้ระบุว่าละอองไอของบุหรี่ไฟฟ้าครับ มีสารเคมีอันตรายหลายชนิดครับ เช่น นิโคติน โพรพิลีน ไกลคอล สารแต่งกลิ่น สารก่อมะเร็ง รวมถึงยาฆ่าแมลง และสารเคมีอื่นๆอีกนะครับ ดังนั้นผู้ที่สูบรวมถึงคนรอบข้างนะครับ ที่ได้สัมผัสหรือสูดดมละอองไอจากบุหรี่ไฟฟ้า จึงมีความเสี่ยงต่อสุขภาพครับ เช่น เสี่ยงต่อการเกิดโรคของเหงือกอักเสบครับ โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ระบบประสาทส่วนกลาง ดวงตา และผิวหนังครับ ทั้งนี้นะครับ ทางกรมควบคุมโรคจึงขอเตือนไปยังประชาชนทั้งที่เป็นผู้สูบและผู้ที่มีบุคคลใกล้เคียง หรือในครอบครัวนะครับที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าอย่าตกเป็นเหยื่อสิ่งเสพติดในรูปแบบใหม่นี้นะครับ